ในร่างกายมนุษย์นั้นมีพยาธิหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งเขาเรียกว่าสปอรสิต ในห้องแลบเขาได้มีการทดลองเอาน้ำจากสับปะรดนะครับ แล้วก็มาเทลงรวมในพยาธิเพื่อจะทดสอบดูว่าพยาธิสามารถที่จะอยู่รอดได้ในน้ำกรดของสับปะรดได้หรือเปล่า ซึ่งใช้เวลาประมาณสามวินาที มีความเปลี่ยนแปลงเห็นได้อย่างชัดเจน ปรสิตทั้งหลายเริ่มมีการบิดตัวงอและดิ้นพลาด แล้วก็หยุดชะงักไปภายในระยะเวลาสี่วินาที แล้วก็มีท้องแตก พุงละลาย แล้วก็ลำตัวขาด นั่นก็แสดงว่ากรดของสับปะรดนั้นมีความรุนแรง ไม่น่าล่ะ หญิงตั้งครรภ์เขาถึงได้ห้ามกินสับปะรด ประจำเดือนจะมาเยอะเป็นปกติผิดปกติ